คลิปนี้นะคะจะบอกเคล็ดลับดีๆให้กับท่านในการที่จะรับรายได้กับธุรกิจ Unilever Life ให้ได้ถึง หก หลัก ฮะ หก หลัก ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด หก หลักนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ มันจะรวดเร็วมากแล้วมันง่ายมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยต้องจำคำคำนี้เลยนะ เราจะใช้กันตลอดทั้งคลิปนี้เลยคือคำว่าหกคูณร้อยคำว่าอะไรคะหกคูณร้อยค่ะหกคูณร้อยคืออะไร เหมือนวิ่งสี่คูณร้อยหรือเปล่า ไม่เหมือน เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ต้องบอกว่านะคะ ถ้าท่านอยากรับรายได้ การได้รายได้หกหลักกับเราเนี่ยมันไม่ยากเลย ท่านสามารถมีรายได้แบบหกหลักต่อเดือนได้ โดยที่ท่านเองอาจจะยังไม่ได้ตั้งใจทำธุรกิจแบบจริงจังเลยด้วยซ้ำแต่ว่าท่านมีไหมคะสิ่งเหล่านี้นะคะ ท่านมีเฟซไหมคะ ท่านมี Instagram ไหมคะ ท่านมี LinkedIn ไหมคะ ท่านมี TikTok ไหมคะ ท่านมีนั่น ท่านมีนี่ ท่านมีนู่น ท่านมีไหมคะ ท่านมีเพื่อนไหมคะ ท่านมีญาติไหมคะ ท่านเรียนอนุบาล ประถม มัธยมทำงานกี่ที่มีคนไหมคะ คนที่ท่านรู้จักเขาเรียกคนเหล่านี้ว่าอะไรคะ Connection Bonus ใช่ค่ะ สิ่งที่นกกำลังจะพูดต่อไปนี้คือการรับรายได้จาก Connection Bonus นะคะ ซึ่งเป็นการรับรายได้ที่ง่ายมากๆ และสามารถรับได้โดยไม่มีจำกัดว่าท่านจะต้องมียอดถึงเท่าไหร่ถึงจะรับรายได้นี้ ใครทำแบบไหนได้ตามสะดวกฟรีสไตล์นะคะ แล้วก็รับรายได้แบบที่ตัวอย่างที่นกกำลังจะเล่าให้ฟัง เมื่อกี้เราพูดถึงโซเชียลมีเดีย โซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซเชียลออนไลน์หรือโซเชียลออฟไลน์เนี่ยอยากให้ท่านเนี่ย connect people คือเชื่อมต่อคนด้วยกัน ท่านเคยไหมคะแบบว่าโอ้กินอะไรดีแล้วแบบว่าอยากจะรีวิวอ่ะเคยเป็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าการเริ่มต้นมีรายได้กับเรานั้น อยากจะเริ่มอย่างแรกเลยคือให้ท่านนะคะใช้สินค้า แล้วก็รีบรีวิวโดยด่วนเลย ใช้สินค้าจะใช้เท่าไหร่ดีคะคุณนกแล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าจำได้ไหมหกคูณร้อยก็คือว่าท่านจะรับผิดชอบตัวท่านที่ หนึ่งร้อย คะแนน หนึ่งร้อย คะแนนเป็นเงินเท่าไหร่ เก้าพันหกร้อย บาท เก้าพันหกร้อย บาท อู้ต้องซื้อหมดเลยเหรอ ไม่ใช่ ซื้อด้วยเพื่อใช้ในการประทับใจให้เกิดการรีวิวจริงๆ เพราะคนจะรู้สึกถึงความจริงใจของท่านได้ อย่าให้ใครมาถามว่า อ้าว เธอไม่ใช้นี่ เธอมาแนะนำเราได้ยังไง หรือมีใครมาถามเราว่า เอ้ย อะไรวะ อย่างนี้มันไม่จริงใจนี่นะ ตัวเองยังไม่ซื้อเลยจะมาบอกคนอื่นซื้อได้ยังไง ดีที่สุดเลย ลองใช้สินค้าก่อนจะมากจะน้อยไม่ว่ากันค่ะ แต่ขอให้ว่าลองใช้และลองบอกต่อในโค้ดของท่านเองให้ได้ เก้าพันหกร้อย บาท ก็คือ หนึ่งร้อย คะแนน ได้แล้วนะ หนึ่งร้อย คะแนน เมื่อท่านทำแบบนี้แล้วท่านจะได้เงินที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาทคืนไปเลย ดีไหมคะ สุดยอดมากๆ ยังไม่พอ เมื่อกี้เราพูดถึงหกคูณร้อยใช่ไหมคะ นกกำลังจะพูดต่อในความหมายของคำว่า หก ท่านมีเพื่อนใช่ไหมคะ นกขอยกตัวอย่าง Facebook ละกัน Facebook เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เขาให้ท่านมีเพื่อน ห้าพัน คนนะ ถ้าท่านยังมีไม่ครบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีวิธีการบอกว่าทำยังไงให้มีครบ แล้วจะเลือกเพื่อนยังไงนะ เพื่อนที่เราจะมาอยู่ร่วมกันใน Facebook ของเรา เพราะฉะนั้นสมมติถ้าท่านมีเพื่อน ห้าพัน คนเนี่ย ท่านเคยไหมกินส้มตำอร่อยแล้วอยากจะโพสต์จังเลย ร้านนี้สวยเพลงเพราะบรรยากาศดี อะไรก็แล้วแต่แบบนี้หรือว่าอู้ใช้ของอันนี้มาแล้วประทับใจมากเลยค่ะ อยากจะโพสต์บอกต่อเพื่อน อะไรก็ไม่ได้ หน้าก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้ แต่อยากทำด้วยใจ นั่นก็เหมือนกันค่ะ เมื่อท่านเริ่มต้นอย่างถูกต้องด้วยการใช้สินค้านะคะ ขอให้ท่านแชร์ต่อเพื่อความประทับใจก็เท่านั้นเองนะคะ แชร์ต่อยังไงล่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ท่านก็โพสต์สิคะ โพสต์แล้วก็รีวิว จะเป็นการโพสต์ท่านกับสินค้าบ้างละเป็นการโพสต์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า หรือจะเป็นการโพสต์ความรู้ดีๆ หรือไลฟ์สไตล์ท่านทั้งหมดนี้นะคะ เรามีระบบรองรับในการสอนท่านแล้วก็โค้ชท่านให้นะคะ ยังไม่พอ เมื่อทำแบบนี้ทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ ท่านว่าจะมีคนเนี่ยกลับมาเป็นผู้ใช้แล้วก็เป็น lover ของสินค้าของเราเหมือนกับท่านบ้างไหมคะนกเชื่อว่า ห้าพัน คนนั้น ถ้าท่านไม่ได้เป็นคนแบบแปลกจนเกินไปเนี่ยยังไงมีแน่หกคนถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อกี้มีเราคนเดียว ดูแลเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย คะแนน เก้าพันหกร้อย บาท ตอนนี้ก็มีคน หก คนเป็นแฟนคลับกับสินค้านี้เหมือนกัน ทุกคนดูแลยอดเท่าไหร่คะ ทุกคนดูแลที่ เก้าพันหกร้อย บาท ถ้าท่านเองมาแล้ว หนึ่ง คน ดูแลอีก หก คน ตอนนี้ก็เป็น เจ็ด คนแล้ว ท่านจะรับรายได้นะคะ ประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท บวก สี่ร้อยสี่สิบแปด บาทเมื่อกี้ฮะได้ สามพัน แล้วเหรอ ใช่แล้วค่ะ แค่ใช้ดีรีวิว มีคนบอกต่อใช้สินค้ากับเรา ยังไม่หมดค่ะแล้วบังเอิญ หก คนนี้เราก็บอกเขาสิคะว่าโอ้ใช้สินค้าอย่าใช้เฉยๆเลย ใช้ดีลองรีวิว ปกติคนเราชอบแล้วเราก็รีวิวอยู่แล้วนี่ ลองบอก หก คนนั้นนะคะ แล้ว หก คนนั้นเขาก็ทำเหมือนท่านเลย เขาไปบอกต่อในลำดับถัดไป เขาก็จะไปพาคนมาอีก สามสิบหก คน รับผิดชอบคนละเท่าไหร่ ดูแลคนละเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย คะแนนหรือ เก้าพันหกร้อย บาท ตอนนี้เราจะมีคน สามสิบหก คนแล้ว ท่านจะรับรายได้เพิ่มอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ยังไม่หมดค่ะ เราทวีค่ากันต่อ สามสิบหก คนเมื่อกี้ก็ทำเหมือนกันไปบอกต่ออีก สองร้อยสิบหก คน มีคนเข้ามาใช้สินค้าติดตามเขา สองร้อยสิบหก คนนี้รับผิดชอบคนละเท่าไหร่นะ เก้าพันหกร้อย บาท เมื่อท่านนะคะสามารถมีลำดับต่อไปได้แบบนี้ ท่านจะรับรายได้เพิ่มที่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาท ยังไม่หมดค่ะ เราให้อีกต่อหนึ่งคือต่อที่ สี่ ก็คือ เมื่อ สองร้อยสิบหก คนนั้นไปบอกต่อในลำดับถัดไปแล้วทำเหมือนกันเลยค่ะ ลงเฟซบอกเพื่อนบอกญาติอะไรวิธีไหนก็ได้รู้จักไม่รู้จักออนไลน์ออฟไลน์ได้หมด เขาไปพามาอีกแค่คนละ หก คนค่ะ ทั้งหมดแล้วนะคะ ชั้นลำดับที่ สี่ นี้จะมีคนทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คน และจะทำให้ท่านสามารถรับรายได้ในส่วนของการ Connection หรือต่อ Connect คนตรงชั้นลำดับนี้ถึง สองแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทนะคะ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ลำดับชั้นแรกจนถึงลำดับชั้นที่ สี่ นั้นนะคะ ท่านจะรับรายได้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน เฮ้ย พูดผิดหรือเปล่า โกหกหรือเปล่า อยู่ดีๆ ก็จะมาบอกว่า
ได้เท่านั้นเท่านี้
ก็ต้องบอกว่าแผนรายได้ของเราเขียนไว้แบบนี้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดทำหกคูณร้อยอย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนทุกท่านไปนะคะ เท่าไหร่นะคะ หก ค่ะ หก อะไรคะ หก คนเดินตามมาใช้สินค้ากับท่าน แล้วไปชอบคนละเท่าไหร่ ดูแลคนละเท่าไหร่ ดูแลคนละ หนึ่งร้อย คะแนนหรือ เก้าพันหกร้อย บาท ง่ายๆแค่นี้ใช่ไหมคะ หกคูณร้อยจำให้ขึ้นใจ ท่านจะได้รับรายได้ ส องแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน คุณนกหยุดก่อน ไม่ได้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไม่ได้นะคะทำไม่ได้ลองดูค่ะ ถ้ารับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท อุ้ยก็พูดเวอร์ไปอีกนั่นแหละ
แหมอะไรมันจะขนาดนั้นคึกคักคึกคักซื้อของ
อ่ะลดให้ค่ะ ถ้าเกิดทำได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับเท่าไหร่คะ สองหมื่นแปดพัน บาท ต้องยอมรับเลยนะคะ ในโลกนี้ไม่มีใครมีอาชีพเดียวนะคะ ต้องบอกว่าถ้าท่านมองหาอะไรที่ไม่ต้องลงทุนมาก สต็อกเยอะ แค่ใช้ดีนะคะ เปลี่ยนมาลองใช้สินค้าของเราดูในแพลตฟอร์มของเรานะคะ แล้วก็เมื่อท่านประทับใจนะ ประทับใจแล้วก่อนนะ แล้วก็รีวิวค่ะ ทำให้มันเป็นธรรมชาติเลยนะคะ บอกค่ะ โพสต์ทุกวัน รีวิวทุกวัน บอกกับคนที่รู้จัก บอกกับ connection ของท่าน แล้วจำตัวเลขมหัศจรรย์ที่ หกคูณร้อยนะคะ ท่านก็สามารถที่จะรับรายได้ สองแสนแปดหมื่น บาทได้ โดยที่ท่านไม่ต้องมีตำแหน่งทางธุรกิจอะไรเลย ยอดเยี่ยมใช่ไหมคะ สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ ถ้าท่านสนใจนะคะ ช่วยติดต่อกลับคนที่ซึ่งส่งคลิปนี้ให้กับท่านนะคะ เพื่อศึกษาวิธีการทำให้ท่านสามารถรับรายได้ หก หลักนั้นเป็นจริงได้ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ